หมูสดๆ ผู้สาวก็งามขึ้นงามขึ้น แฮ่งสับหมูหลายไปแฮ่งงามขึ้นงามขึ้น จักแปลว่าแบบใดดอก อันนี้แม่ค้าขายเป็ด แม่ค้าขายเป็ดคนงาม
หันหน้ายอม
<laughs>
ยอมงาม
เจ้าอย่ามาย่องข่อยนะบ่เออเป็ดข่อยมันสิตกนี่ติเออโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งของตลาดก็สิเจอแม่ค้าคนงามคือเก่า นี่ครับอ๋อโถ่ปลายังมาใหญ่แน่น่ะพี่น้องไปเบิ่งปลาใหญ่ก่อนนะแต่อันนี้ปลาในใหญ่ครับกำลังคั่วอยู่ แม่ค้ามาใหม่บ่นี่แต่ทรงคือสิจบใจฮ้ายจักหน่อยสงสัยสิถูกบังคับให้เฮ็ด อืมสับเอาอย่างใหญ่เลยบุบบับบุบบับเข้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ปลาในใหญ่ครับพี่น้องครับร้านนี้สิมักแต่ของใหญ่ๆคือกันกับแม่ค้านี่แหละครับพี่น้องนี่
แห้งใหญ่แห้งมาก
แฮ่งใหญ่แฮ่งมัก สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจอยมาแล้วครับลุงปีเตอร์นะครับกับรายการเลาะเสาะแซบครับพาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดนาโบนะครับในช่วงค่ำๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับร้านขายแนวอยู่แนวกินเฮาในช่วงค่ำๆจักหน่อยนะครับเป็นจั่งใดนะครับที่ตลาดนาโบ ไปเบิ่งบรรยากาศครับว่ามีปลาหลายบ่นะครับ มีผู้สาวมาซื้อของบ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะที่ตลาดนาโบครับลุยพาพี่น้องมาเลาะตลาดนาโบครับพี่น้องครับ นี่เลยครับมากับพ่อกับคณะป่างามป่าสวย สบายดี ทางหลังแผนกครัวครัวป่าทางหน้าแผนกขาย หน้าก็สิงามๆใสๆจักหน่อย ตอนนี้กำลังเลือกปลาครับพี่น้องปลากดปลากดสดๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับ นี่ครับแม่ค้าคือสิบ่ได้ขายเนาะอยู่ตลาดบ้านโคกฮะ
ขายมาขายนี่ มาขายนะโบเลย
มาอยู่นี่เลยบ่ประจำเลยบ่
ขายแล้วก็เมื่อบ้าน
ฮะ
ขายแล้วก็เมื่อยมราช
อ๋อกลับเมืองยมราชพู้นแม่ค้าจากยมราชครับเพิ่นมาขายปูขายปลาขายอาหารการกินพี่น้องนี่ นี่ปลาส้มอืมปลาส้มหรือว่าส้มปลา นี่ผู้บ่าวครับมาขายผู้บ่าวหล่อๆนะครับตลาดรักตลาดนาโบเนาะผู้บ่าวหล่อๆตลาดนาโบเด้อถ่ายผู้สาวนำถ่ายผู้บ่าวพร้อมพี่น้องยาแม่คนงาม ขายไก่
ไก่
อืมไก่บ้านเครื่องใน
มีไก่ป่าใส่เครื่องในนำ
เออใส่เครื่องในนำบ่ได้ขายไก่ล้าๆสบายดี
ว่าแล้วเป็นลูกสบายดีนะ
สบายดี
ว่าแล้วไหม
เออ
ตุ้ย
อ่ะแนะนำแหน่แนะนำแหน่อันนี้ตลาดหยังนี่ฮะอันนี้ตลาดหยัง ตลาดหยังอันนี้
นาบู
ตลาดนาโบ
โดย
อ๋อมากับแม่บ่
โดย
เออ ตลาดนาโบมีเครื่องของขายหลายๆแบบหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เออ มีไก่สดๆ หมูสดๆ ผู้สาวก็งามขึ้นงามขึ้น แฮ่งสับหมูหลายไปแฮ่งงามขึ้นงามขึ้นจักแปลว่าแบบใดดอก เออ ขายดีบ่มื้อนี้ฮะ
ฮะ
ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
พอได้ขาย
พอได้ขายเนาะ เบิด เบิดจักโตแล้วมื้อนี้
ฮะ
เบิดจักโตแล้ว
มื้อละโต
มื้อละโตวะ อ๋อ ขายมื้อละโตเด้อพี่น้องเด้อ ขายหมู มื้อนี้ขายตัวหนึ่ง มื้อนี้เบิดแล้วก็เมือ มื้ออื่นมาใหม่ <laughs> ย่างเลาะไปนำกันพี่น้องเอ้ย หาของอยู่ของกิน ตลาดนาโบ อันนี้ก็ทางนี้ก็ขายหมูคือกัน ขายหมูคือกันทางนี้ก็ได้ อันนี้ก็ขายหมูคือกัน อืม แม่ค้าขายหมูคือกัน อยากเมือแล้วบ่นี่ เบิ่งทรงแม่ค้าคือสิทรงอยากเมือแล้ว
อยากเมื่อแล้ว
อยากเมือแล้ว เออ แม่ค้าอยากเมือแล้ว เป็นเมื่อยๆแล้วแม่ค้าก็ได้ โอ้ คักๆๆพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเรา อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ที่ตลาดนาโบนะครับ ของกินของอยากเราบ่อึดนะครับ หลายของอยู่ของกิน พู้น เบิ่งแหน่พู้น พู้น เยอะแยะนะครับบ่ต้องห่วง อุดมสมบูรณ์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มากินโลด ยิ้ม <laughs> ผู้สาวบ่ สาวมาขายเครื่องเนาะ คนงาม คนงามมาแต่มาขายเครื่อง นานๆสิมาทีหนึ่ง อ่า พวกผักพวกนี้นะครับพี่น้องครับ มีหลาย
อ้าว
สบายดี
สบายดี มากับไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
โดย <laughs> จะมาหาซื้อแนวกินบ่โอ้โฮ
แม่เลย
พวกบ่ได้ซื้อแนวกินแล้วรุ่นน่ะ ขนมแล้วรุ่นน่ะ เออ ซี้ใส่ ซี้ใส่ขนมแล้ว พักอยู่สี่ชั้น โดย มา มาพี่น้องมา ย่างเลาะไปนำกัน แปลงทรงผมซะก่อนแม่ค้าว่า เดี๋ยวสิบ่งามเข้ากล้องเพิ่นว่า อ่า งามคือเก่าแม่ค้างามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เออ งามคือเก่างามอยู่แล้ว
ไป ยูทูบ อยู่เลยมั้ง
เออ ซี้นหมู ซี้นหมู อันนี้ทางนี้กบ lohsohzap แม่นแล้ว lohsohzap
กดไลค์ให้อยู่เด้กดไลค์ให้อยู่
เออ บ่
กดไลค์ให้อยู่
Facebook บ่หรือ YouTube
อัน ยูทูบ
YouTube เนาะ โดย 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 เข้าไปคอมเมนต์เจ้าของอยู่เด้อ ฮ้วย ผู้ใดนี่คืองามแท้ซั้นดอกเด้อ <laughs> เออ เออ เอาคนซื้อเข้ากล้องนำ ซื้อเลขเด้ออ้ายว่าซั้น เอาตัวใดดีเนาะ ซื้อตัวใดดีเนาะสิถูกเนาะ อยากรู้ตัวมันถูกเด้เลขนี่ สิซื้อเอาคักๆเบิ่ง สินวลเพิ่นคักๆ เนาะ คันรู้ตัวถูกนี่สินวลคักๆเบิ่งนะเลขนี่ เป็นตาคักอยู่
พ่อใหญ่บ่ดีสิยังพ่อใหญ่
อืม พี่น้อง อันนี้แม่ค้าขายเป็ด แม่ค้าขายเป็ดคนงาม เออ
หันหน้ายอง
<laughs>
ยองงาม
เจ้าอย่ามาย้องข่อยนะบ่ เออ เป็ดข่อยมันสิตกนี่ติ เออ ต้องไล่จบเจือเด้อครับ อืม เพราะว่ามัน มันสิยกไปแล้วเดะหั้น มันหลาย อืม มื้อนี้คือแมงวันหลายแท้มื้อนี้มันเป็นหยัง
มันฮ้อน
เออ มันอ้าวเนาะ มันอ้าวเนาะ ปลาน้อยครับพี่น้องครับ ปลาน้อยอันนี้ ใส่ขี้ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ อืม ปลาน้อยแหน่ ปลานี่แหน่ครับ เบิ่งเพลินๆม่วนๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินฝั่ง สปป.ลาวเราสำบาย เออ อุดมสมบูรณ์ อยากกินหยังมีให้กินเบิดทุกอย่าง หน่อไม้ก็มี ต้มให้เรียบร้อย ยังแต่บ่ได้ญ้อย่ำป้อนนั่นน่ะเนาะ <laughs> โอ้ คักขนาด อือ โอ้ เอี้ยนน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ไปเฮ็ดจั่งใดน้อ หมกบ่ เอาไปหมกบ่รุ่นนี้ เอาไปปล่อยติเนาะ สงสัยเพิ่นซื้อไปปล่อยนะครับ เอี้ยนน้อย ปลาครับพี่น้อง โอ้ แม่นหยังอันนี้คือมากะด้อกะเดี้ยแท้นี่ อืม อืม โอ้ สาวกินตับบ่มามื้อนี้ นี่พี่น้อง ของกินของอยาก ช่วงหัวค่ำครับ แนวกินแลงพี่น้องเอ้ย หาแนวกินแลง อืม บักหอย ขาม ผักขี้เหล็กก็มีพี่น้อง เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ให้เลย โคโลกิเล จิหล่อสามตัวก็ขายครับพี่น้องครับ กองละสามตัวพี่น้องเอ้ย จิหล่อเรากองละสามตัว เท่าใดสามตัวนี่ จักกีบ ฮะ กองละห้าพันกีบบ่ สามตัวเท่าใด โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม กองละห้าพันกีบนะครับ กองละสามตัวพี่น้องได้หา ใส่เงินห้าพันกีบ ทางนั้นซื้อกบแล้วทางนั้น เออ อ้ายเราซื้อกบเมื่อแล้ว จะไปเฮ็ดหยังกินอ้ายมื้อแลง แจ่วกบเนาะ โอ้ย ข้อยหาซื้อข้าวเหนียวไปกินนำบ่ได้บ่ สิกลายเป็นหยังแล้ววะ อืม กินนำกัน มื้อนี้เลขออกก็อยากสีบางๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แม่ค้าแม่ขายก็อยากไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะแม่นบ่
แม่นซื้อแต่เลข
วนนำเลขนำเบอร์จักหน่อยเดะช่วงนี้ สิออกตัวใดมื้อนี้ คันมัน คันมันรู้ตัวออกเราสิซื้อหนักๆนะเดี๋ยวนี้มันสิออกตัวใด ฮะ ฮะ
ออกตัวนี้
ออกตัวกบนี่บ่ เนาะ ของแท้นี่ได้กินโลด ว่าแต่ซื้อเมือก็ได้ป่นโลดนะ อืม อืม พี่น้องสิเบิดแล้วเดะ ของอยู่ของกินเราสิเบิดแล้วเดะพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงนาโบครับพี่น้องครับ ตลาดแลงนาโบนะ ก็มีผู้แสผู้สาวผู้บ่าวเด็กน้อยครับ มาหาซื้อของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย แวะมาได้เลยครับเด้อที่ตลาดนาโบนะครับ เดี๋ยวเราสิย่างไปอีกฝั่งหนึ่ง ทางพุ่นครับพี่น้อง เนี่ยย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง โผล่มาอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งของตลาด หน้าโบพี่น้องนี่ อีกฝั่งหนึ่งของตลาดหน้าโบก็สิเจอแม่ค้าคนงามคือเก่า นี่ครับ ยังขายแบบเก่าครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยัง จ้ามเอ็นเนาะ จ้ามเอ็น
แม่น
ข้าวปิ้ง ข้าวจี่ ของเพิ่นนี่แซ่บๆ ไม้เท่าใดมื้อนี้
ไม้ละพันคือเก่า
ไม้ละพันคือเก่า บ่ได้ขึ้นราคาเด้อพี่น้องเด้อ ยังขายราคาเก่าครับ น้องสาวคนงาม มาอุดหนุนกันได้เด้อครับเด้อ หัวมุมตลาดนาโบครับพี่น้องครับ ยิ้มอยู่ ยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่ค่ะเดี๋ยวเรายิ้มอยู่
เออเรายิ้มอยู่ เรายิ้มอยู่มื้อนี้ น้องมุ้ย น้องมุ้ยบ่ฮึ น้องมุ้ย น้องมุ้ยพี่น้องเอ้ย อืม สาวงามคือเก่า อืม
นัดมันนัดเน่าหลายมื้อล่ะ
อืมคุยกับเนื้อหมูเนื้อ
มื้อเอาให้ละวะ
ไก่ครับพี่น้อง อืม หมูเห็ดเป็ดไก่
เดี๋ยวเบิ่งแม่
หน้าโบก็
มันบ่มีน้ำมัน
อืม
คอ ประมาณสามโล
ป๊าดโธ่ ปลายังมาใหญ่แท้น่ะ พี่น้องไปเบิ่งปลาใหญ่ก่อนนะ
มีผัดปลาแค่เนาะ
ป๊า เป็นหยังคือยังมี บ่ทันบ่ ไปละ ไปเลย บ่มี ขาดลาดเลย สิบแปด กิโลพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลย ปลาแข่ใหญ่
ปลาแค่ใหญ่ไปเลย
ปลาแข่ใหญ่ อันนี้ปลาในใหญ่ครับนี่ กำลังคั่วอยู่นี่ แม่ค้ามาใหม่บ่นี่ แม่ค้ามาใหม่ครับพี่น้อง
แม่ค้าหน้าใหม่
อืม แม่ค้าหน้าใหม่ แต่ทรงคือสิจกใจร้ายจักหน่อย สงสัยสิถูกบังคับให้เฮ็ด อืม สับเอาอย่างใหญ่เลย บุบบับบุบบับเข้าพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าไม่คนเบิ่ง
อืม
ยิ้มใส่กล้องแน่
ย้านมีดปาดมือเพิ่นสิยิ้มใส่กล้องหั้นนะ
แม่ค้าใหม่
อันนี้แม่ค้ามาฝึกงานครับพี่น้องครับ หลังจากเรียนจบแล้วก็มาฝึกงานครับ ก่อนที่สิเป็นแม่ค้าตัวจริง ต้องมาชำแหละซะก่อนครับพี่น้อง คันชำแหละบ่ได้นะครับ มีก้างติดไปนำนี่บ่ได้ครับ บ่ผ่าน <laughs> นี่ปลาในเนาะนี่เนาะ
อืม โดยปะไหน
อันนี้ซื้อแล้วก็คั่วให้พร้อม
จ้า
จักโลนี่ตัวนี้
ห้าโล
ห้าโลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้องหยังเนาะกำลังคั่วอยู่นี่
น้องแพ
น้องแพร
แค่ว่า
น้องแพรวาครับ กำลังคั่วปลาให้ลูกค้าเพิ่นอยู่ครับนี่ ตัวบักใหญ่ๆเลย เจ้าของเห็นก็ยังกลืนน้ำลายนำได้เลยนี่ครับ อยาก อยากเอาไปจุนะพี่น้อง
เออมีไข่บ่ลูก
จุปลา
มีไข่นะไอ้พวกไข่เออระวังลูกปีน
โอ้มีไข่นำบ่
มีด จะปีนป่าเลยต้องตรงนี้อยู่ลุ่มตกสิตีนนะ
เออ แม่นความเนาะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราคั่วปลาเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะปีนบึ๊บปลาเนี่ย เราต้องเอามีดปงไว้ทางหลุมนะครับ ถ้าไม่ปงไว้ทางหลุมนะครับ พอปลามันปีนไปแล้วมันจะไปซูนเอาก้นมีดนะครับ ตกลงไปสักตีนนะครับพี่น้อง น้องแพรวาก็จะพิการเลยนะครับพี่น้อง
อืม
ย่างเย็กพุกเย็กเผ้าเลยทีเดียว อืม นี่ปลาใหญ่ครับ น้องแพรวาคั่วปลาใหญ่เลยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจเด้อน้องแพรวาเด้อ ให้ได้เป็นแม่ค้าสมใจเด้อ เฮ้ๆ เออ น้องแพรวาเราเรียนอยู่ไสนี่แม่ ฮะ
หืม
เราเรียนอยู่ไส
เรียน
มหกแล้วบ่นี่
จ้า
ยังอีกปีหนึ่งบ่มเจ็ดต่อก่อนบ่อ๋อขึ้นมเจ็ดแล้วก็จังจบเนาะ
ขึ้นมเจ็ด
กลับไปเรียนมหาวิทยาลัยบัดนี้
จ้า
อ๋อสิเรียนคณะหยังคันเข้า
บ่ฮู้ <laughs> ยันเฮียนขายปลาแม่
โอ๊ยดีแล้วเรียนขายโลดนี่หัดเฮ็ดนี่บ่นุ่ย
ยันเฮียนขายปลานำแม่นี่ละ
นี่ เราเฮ็ดเป็นแท้ๆรวยก็รวยขายของขายเครื่องแนวอยู่แนวกินเราเนาะ
โอ้ ย พอได้กิน
บ่ต้องให้ผู้ใดมาให้เรา
ขอบใจ ขอบใจ
ขอบใจ
คือไปแกงเนาะ
อันนี้ปลากดครับขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับเด้อ
ปิ้งได้เฮ็ดแกงนะ
อันนี้ปลากดที่พี่น้องอันนี้ปลากดใหม่ๆเลยครับงามๆนี่คั่วไว้ให้เรียบร้อยก็มีปลาในใหญ่ๆก็มีพี่น้องเอ้ย
ปลาไม่มืด
ปลามาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่คักๆยังแต่ตัวเก่าๆบ่อันนี้ปลาหยังยาวๆนี่
ปลาแกง
ปลาแกงเด้อนี่ครับนี่เอาไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้เนาะนอกจากแกงเนาะ
จ้า เฮ็ดแนวอื่นก็ได้ซื้อมันแกงซื่อๆ
บ่ <laughs>
คือคนน้อย คือคนซื้อน้อยของง่ายหั่นแหละ
เออเนาะโอ้สิแม่นความเจ้าอยู่ดอกซั้นอันนี้ปลาในเด้อพี่น้องเด้อปลาในย่างเลาะตลาดนาโบก็สิมีของอยู่ของกินหลวงหลายนะครับอืมเราก็สิได้บรรยากาศของตลาดนาโบพี่น้องเอ้ยคักๆเดะยังช่วงค่ำๆมื้อนี้นะครับบ่าวปีเตอร์มาค่ำแหน่จักหน่อยครับสิบเจ็ดโมงแล้วอืมนี่มาค่ำแหน่จักหน่อยปลาหยังอันนี้ยาวๆนี่
ปลาพร
ปลาพรบ่
ปลาน้ำ
พรจ้าพรวันนี้ขอนอนบ้านพรบ้างได้ไหม
เป็ดเพลง ของเพลงก็ซื้อเพิ่ม
ว้ายอยากซื้ออยู่แต่หากจักสิซื้อไปเฮ็ดอยู่ไสเจ้าสิเฮ็ดให้กินบ่ล่ะฮะบ่เฮ็ดเห็นบ่เพิ่นก็ขี้คร้านไปเฮ็ดให้คือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ปลาในใหญ่ครับพี่น้องครับร้านนี้สิมักแต่ของใหญ่ๆคือกันกับแม่ค้านี่แหละครับพี่น้องนี่
แห้งใหญ่แห้งมาก
แฮ่งใหญ่แฮ่งมัก
โตเท่าไรอันนาง
คันผู้ชายก็มักแต่ผู้ใหญ่ๆคือจั่งเป็นลุงปีเตอร์นี่
โอ้ยกามลำลำ
เนาะ
ว่าแล้วก็ขายหกสิบหกสิบห้า
กามนี่เหี่ยวบางๆอยู่เอามาไกล
อย่ามาใกล้มันสิยกปลาบ่ได้
ยกปลาซอยบ่ได้
<laughs> อันนี้ปลาย่อนบ่นี่กำลังคั่วอยู่นี่
โดย
คั่วปลาย่อนโลเท่าใดปลาย่อนมื้อนี้
ปลาย้อนฮะปลาย้อนโลละโลละสองร้อย
อันนี้ปลากดครับพี่น้องปลากด
ค่ะ
นี่ปลาย่อนปลาในต้อนปลาในซับต้อนพี่น้องเอ้ยคักๆตลาดนาโบเด้อครับเด้อตลาดนาโบครับนอกจากปลาสดๆปลาใหม่ๆแล้วแม่ค้างามๆแล้ว
คนเมื่อเขาจะได้
เราก็ไปหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าสบายดีอันนี้ผักเอื้อยรัดครับนี่อืมผักคือเก่าเราก็ขายแต่ผักนี่แหละบ่ยอมเปลี่ยนบ่ยอมแปลง
เปลี่ยนไปขาย
เพราะว่าหยังเปลี่ยนไปขายแนวอื่นก็จักสิขายหยังเลาว่ะอืม
<laughs> เว่าเหม็นพวก
สิไปขายเลขนำเขาก็บ่ได้ขายดอกเราอะ
บ่บ่บ่กล้าขาย
ขายดีคักมื้อนี้คนก็หลายหาซื้อของอยู่ของกินเนาะยายแม่เนาะได้หน่อไม้ก็แสนหน่อไม้พิสังแหน่ล่ะเพิ่นพากันซื้อมื้อนี้พุ่นน่ะย่างต่อหางกันพะรุงพะรังมะรุงมะรังไปพี่น้องเอ้ยคักขนาดนะครับที่ตลาดนาโบของเราผักหญ้าก็หลายแม่ค้าก็งาม มันเป็นตามาอยู่หม้องนี้ล่ะ พอมาเบิดปีเบิดชาติ
เออ
นอกจากเอื้อยรัฐแล้วยังมีคนอื่นอีกหลายคนเดะงามงามนี่ อืม บักลิ้นไหม้พี่น้องเอ้ย อืม <laughs> จักหมากลิ้นไหม้แหน่ จักพิสังแหน่ล่ะครับ ของอยู่ของกินเรา อืม แม่ค้าก็ได้ เออ นั่งสว่างอยู่ จักหน่อยก็เก็บเครื่อง
ซอยแม่ค้านี่กว่า
จักหน่อยก็เก็บเครื่องเมือแล้วนี่จักหน่อยนี่ อือ ทีมงาน lohsohzap เราเป็นจั่งใดน้อ เมือเบิดแล้วบ่ทางพู้น อืม ทีมงาน lohsohzap ก็อยากเมือแล้วเดะ ค่ำแล้ว เนาะแม่เนาะ ค่ำแล้วก็อยากเมือแหล้วบัดนี้
เมื่อแน่
หาทางเมือแล้วบาดนี้ เออ
ทางเมื่อแหละครับ
อืม บ่อยู่ได้ว่าซั้นว่า เออ ค่ำแล้วก็หาทางเมือ อันนี้เมือแล้วนี่เมือหนีปะแล้วนี่ เก็บของเก็บเครื่องเมือปะแล้ว บักกล้วยเจ้าเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิดป้าเจ้าเลยจะมาขับ
โอ้ย มาค่ำมื้อนี้ลองมาค่ำเบิ่ง จะมาลองค่ำเบิ่งกันนะว่ามันสิเป็นจั่งใดบรรยากาศค่ำค่ำ เจ้าก็ยังงามคือเก่าเนาะ ถึงสิค่ำก็ดาย
คนงามเนาะ
นั่นแหละคนงามเป็นจั่งซี้แหละ เออ มาค่ำก็งามคือเก่า ขนาดบ่เปิดไฟเดะนี่ นี่ซี้นแห้ง แม่เราซื้อซี้นแห้งเมือ ซี้นหยังหั้น
หมู
คือตอนน้อยแท้ฮึ
น้อยนะ
เออ คือเฮ็ดเป็นแท้
ตอนใหญ่เลยนี่ฮะ
คือเฮ็ดเป็นแท้ นี่นี่น้อย
มีดกับเจ้าเข้า
เออ คันมีดบ่เข้านี่บ่ได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่นมีดบ่เข้าแล้วบ่ได้กินแหละ
ต้อง ต้องมีดเข้าอีหลีเดะนี่จั่งสิได้ส่ำนี้ อีหลีบ่ได้แม่นเว้าประชดประชันพิสังเดะ เพราะยิ่งตอนน้อยยิ่งทำยาก อืม แฮ่งน้อยแฮ่งเฮ็ดยากเดะ
ฝนคู่มือ
เออ คนคุมื้อเนาะ ข้อยบ่เอาเจ้าเป็นเมียดอกข้อยย้าน <laughs> มีดมันเข้าโพด อันนี้หม่ำเนาะนี่เนาะ อันนี้หม่ำเด้อพี่น้องเด้อ หันไปทางนี้ เอาเบิ่งลองพิสูจน์เบิ่งครับ ว่าสิเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับ โปโลงโปงเปง
จวด
น่ะ ตัวจริงคือเก่าครับ มาคือเก่า <laughs> เออ บ่ยอมไปไส
มาเรื่อยๆเนาะมาอยู่เลย
มาอยู่เรื่อยๆล่ะ ฮักละฮักเมืองลาวเราละ โอ้ ใบบักขามพี่น้องเอ้ยนี่ เอาไปต้มใส่ปลาเนาะ ต้มปลาต้มส้มปลานี่แซ่บ บักขาม ครับนี่ นี่คือบรรยากาศตลาดหน้าโบนะครับ เอ้า หันมา หันมาซะก่อน หันมาซะก่อน นี่ครับ คักคักคัก บรรยากาศตลาดหน้าโบเด้อพี่น้องเด้อ ที่ลุงปีเตอร์พาพี่น้องมาหาเลาะซื้อของอยู่ของกินผักหญ้ามีครบเบิด มีแต่คนงามๆครับ มาหาซื้อแนวอยู่แนวกินนี่ครับ คนขี้ร้ายบ่ค่อยออกมาจากเรือนปานใดครับคุมื้อนี้ มีแต่คนงามครับ พากันมาย่างเลาะหาซื้อของอยู่ของกิน ผักมันก็เลยงามไปนำ เพราะว่ามีแต่คนงามมาซื้อเดะ <laughs> เอาขอให้มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของเรา ลุงปีเตอร์ก็พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งประมาณนี้ล่ะนะครับ